ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นพระขุนแผน หลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดสร้างขึ้นมาในปี 2541 นะครับ จัดสร้างในปี 2541 ก็จะมีชื่อเรียกสำหรับรุ่นนี้ บางคนก็จะเรียกว่าเป็นพระขุนแผนรุ่น 2 บางคนก็จะเรียกว่าเป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กรุ่นแรก ของหลวงpu tim วัดพระขาวนะครับ ที่นำมาเสนอเป็นคลิปให้รับชมในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเนื้อผงว่านผสมเนื้อผงชานหมากของหลวงปู่นะครับ เนื้อผงชานหมากของหลวงปู่ แล้วก็จะมีการจัดสร้างเป็นเนื้อเกสรด้วยครับ แต่ว่าในคลิปนี้ไม่ได้หยิบเนื้อเกสรมาให้ได้รับชมครับ ถ้าเป็นเนื้อเกสรนี่ก็จะเป็นเนื้อผงเกสรขาวๆ แล้วจะมีการฝังพลอยสีชมพูอยู่ทางด้านหน้าของพิมพ์พระครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะนำมาทำเป็นคลิปให้ได้รับชมแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลองรับชมเป็นเนื้อผงว่านผสมเนื้อผงชานหมากของหลวงปู่ก่อนแล้วกันนะครับ จะมีแบบเป็นฝังตะกรุดทองคำแล้วก็มีเม็ดกิ่งฝังอยู่ตรงหน้าอกนะครับ กับตะกรุดเงินโรยผงตะไบแล้วก็ตะกรุดเงินธรรมดานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะให้รับชมทีละแบบแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเนื้อผงว่านผสมผงชันหมากตะกรุดทองคำนะครับ มีการฝังเม็ดกิ่งไว้อยู่ นี่เป็นตะกรุดทองคำด้านหลังครับ เนื้อผงชุดนี้ของหลวงpu tim วัดพระขาว จัดสร้างทำขึ้นมาได้ดีมากเลย เนื้อหามวลสารออกมานี่สวยมากนะเป็นเนื้อว่านผสมเนื้อผงชันหมากของหลวงปู่นะครับ ถ้าเป็นฝังตะกรุดทองคำกับเม็ดกิ่งเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของเส้นเกศาหลวงปู่อยู่ด้วยนะครับ นะฮะทีละองค์แล้วกันนะครับ ตะกรุดทองคำก่อนอันนี้จะเห็นมีเม็ดกิ่งชัดเลยเนี่ยฝังอยู่เลยจัดสร้างไม่มากครับจำนวนการจัดสร้างแค่หลักพันต้นๆแค่นั้นเองครับ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มหาเจอยากนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ทองคำเป็นฝังเม็ดกิ่งเส้นเกศาหลวงปู่ นะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว พ.ศ. 2541 โอเค ไม่ชัดเจน เส้นเกษา เม็ดกิ่ง หลวงปู่ทิมวัดพระขาว พ.ศ. 2541 จัดสร้างออกมาได้สวยนะครับ รุ่นนี้พิมพ์นี้ของหลวงปู่เนี่ย มีเส้นเกษาเยอะเยอะเลย มีโค้ดต่อกำกับด้วยนะครับ นี่ สำหรับตะกรุดทองคำนะครับ จะมีหมายเลขต่อกำกับไว้ที่ขอบด้วยนะครับ แต่อาจจะมองค่อนข้างยากหน่อย ตัวเล็กมากเพราะพระก็เป็นพระพิมพ์เล็ก นะครับ ตะกรุดทองคำนะครับนะฮะ ขอบข้าง นี่ฮะ มีหมายเลขกำกับ มีทุกองค์ครับ อันนี้ 2,000 กว่า จะเป็นตะกรุดทองคำจะอยู่ในชุด เป็นพระที่อยู่ในชุด ตะกรุดทองคำแล้วก็ตะกรุดเงินโรยผงตะไบแล้วก็จะมีเป็น แผ่นทองสกรีนเป็นรูปหลวงปู่ในชุด3องค์เป็นชุดของกรรมการแล้วนะครับ จะสร้างในปี 2541 นี่ฮะอันนี้ตะกรุดเงินโรยผงตะไบนะครับ ตะกรุดเงินโรยผงตะไบ มีโค้ด ครับมีหมายเลขกำกับเห็นไหมครับ เนื้อผงว่านผสมผงชันหมาก มีโค้ดอันนี้โค้ดลึกดีครับ โรยผงตะไบพระกิ่งพระบูชา มีหมายเลข ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อธรรมดานะครับเนื้อผงว่านผสมชันหมากแล้วฝังตะกรุดเงินธรรมดา โค้ดจะอยู่ตำแหน่งนี้ อันนี้จะไม่มีหมายเลขกำกับครับ ถ้าเป็นตะกรุดเงินเนื้อผงว่านผสมชันหมากตะกรุดเงินธรรมดาและเนื้อเกสรฝังพลอยจะไม่มีหมายเลขกำกับนะครับ ไม่มีหมายเลข โค้ดจะอยู่ตำแหน่งนี้ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว พ.ศ. 2541 โอเคนะครับ สำหรับพระ พิมพ์นี้รุ่นนี้ของหลวงpu tim วัดพระขาว พระขุนแผน เนื้อผงว่านผสมผงชันหมาก หลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดสร้างปี 2541 เป็นพระขุนแผน รุ่น 2 หรืออีกชื่อหนึ่งเป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กรุ่นแรก โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ